แชร์เก็บไว้เลย 11 สมุนไพร ช่วยดีท็อกซ์เลือด ล้างพิษในเลือด แก้พิษเบื่อเมาทุกชนิด ทุกวันนี้ชีวิตเราเร่งรีบมากขึ้น จึงทำให้มลพิษต่างๆ ตกค้างในร่างกายแบบไม่รู้ตัว เราจะเห็นได้ว่า มีโฆษณาเกี่ยวกับอาหารเสริมล้างพิษ หรือคอร์สล้างดีท็อกซ์สารพัด ถ้าใครที่ไม่มีเวลา เน้นความสะดวก อาจจะใช้บริการสิ่งเหล่านั้น แต่คุณอาจลืมตระหนักไปว่า อะไรก็ตามที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน อาจทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดี ด้วยเหตุนี้เราจึงมาแนะนำสมุนไพร ที่ใช้ในการดีท็อกซ์เลือด ล้างพิษในเลือด เป็นวิธีธรรมชาติที่ค่อยๆฟื้นฟูร่างกาย แบบค่อยเป็นค่อยไป จะดีแค่ไหนลองมาพิจารณากันค่ะ 1. ผักหวานบ้าน ทราบหรือไม่คะว่า ผักหวานสามารถรักษาผดผื่นตามผิวหนัง และยังรักษาโรคคางทูม ปวดท้อง ขับลมในกระเพาะอาหาร แถมยังบำรุงเส้นผม บำรุงน้ำนมแม่ในการให้นมบุตรได้ดีอีกด้วย ถ้าคิดถึงการล้างพิษ ดีท็อกซ์เลือดในร่างกายแล้วล่ะก็ ให้นึกถึงผักหวานมาเป็นอันดับแรกๆ 2. ย่านาง ใบย่านางมีฤทธิ์เย็น เป็นสมุนไพรที่ใช้ล้างพิษได้เป็นอย่างดี ถ้ามีอาการปวดท้องเพราะกินผิดสำแดง สามารถคั้นน้ำใบย่านางให้ดื่มได้เลย หรือจะชงเป็นชาดื่มเป็นประจำก็ดีไม่น้อย นอกจากใช้ดีท็อกซ์เลือดแล้ว ใบย่านางยังมีประโยชน์ในการรักษาโรคอื่นๆอีกสารพัด 3. สมอไทย สมอเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการล้างพิษออกจากเลือด แถมยังรักษาโรคอื่นๆได้อีกมากมาย เพราะมีสารแทนนินในปริมาณมาก ใช้รับประทานเป็นยาระบายอ่อนๆก็ดีไม่น้อยเหมือนกัน 4. หัวหอม หลายๆคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยิน ว่าหัวหอมเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ไม่น้อย ไม่ใช่เอาไว้โรยหน้าอาหารอย่างเดียวเท่านั้นนะ แต่หัวหอมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณมาก จึงใช้ต้านมะเร็งได้หลายชนิด ตัวนี้แหละที่ทำความสะอาดเลือด ดีท็อกซ์เลือดได้เป็นอย่างดี ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย 5. มะนาว มาอีกแล้วจ้า สำหรับประโยชน์ของมะนาว ก็บอกแล้วว่ามะนาวมีประโยชน์เป็นร้อยร้อยข้อทีเดียว สามารถตามอ่านได้ในบทความประโยชน์ของมะนาวจ้า แต่สำหรับเรื่องการล้างพิษนั่นคือ ดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำเปล่าทุกเช้าหลังตื่นนอน มะนาวช่วยชะล้างสารพิษที่ตกค้างในเลือด ดีท็อกซ์เลือดให้สะอาดเอี่ยมอ่อง แบบค่อยเป็นค่อยไป ฟื้นฟูส่วนที่สึกหรอจ้า 6. ขึ้นฉ่าย ทราบกันหรือไม่ว่า ขึ้นฉ่าย มีสารต้านมะเร็งอยู่เป็นจำนวนมาก เด็ดสุดคือ ช่วยทำความสะอาดเลือดและลดความดันโลหิต ในการศึกษาพบว่า มีส่วนช่วยขับของเสียออกจากบุหรี่อีกด้วย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สูบบุหรี่โดยตรง แต่อาจได้รับควันพิษจากคนข้างเคียงนั้น ขึ้นฉ่ายนี่แหละที่ช่วยคนได้เป็นอย่างดี 7. กะหล่ำ ไม่อยากเชื่อใช่ไหมล่ะว่า กะหล่ำจะช่วยล้างพิษได้เช่นกัน เพราะเรามักจะได้ยินในแง่ลบ แต่จริงๆแล้ว กะหล่ำมีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ต่อต้านมะเร็ง แถมยังช่วยตับขับฮอร์โมนที่มากเกินไปออกจากร่างกายด้วยนะ โดยเฉพาะฮอร์โมนเครียดยังไงล่ะ จึงเป็นการทำความสะอาดระบบย่อยอาหาร รวมถึงระบบการไหลเวียนของเลือด ดีท็อกเลือดได้เป็นอย่างดี 8. มะขามป้อม มะขามป้อมเป็นพืชที่ได้รับการยอมรับว่ามีวิตามินสูง ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานในร่างกาย เด็ดสุดในด้านการล้างพิษ ถือว่ามีประสิทธิภาพมาก มีการศึกษาพบว่า เราสามารถขับสารพิษออกจากร่างกายได้ แม้แต่พิษของสารตะกั่ว 9. รางจืด นี่ก็เป็นสุดยอดสมุนไพรในการล้างพิษจากร่างกายเช่นกัน ส่วนใหญ่ใช้ในการรักษาแก้พิษเบื่อเมาทุกชนิด รวมไปถึงการเมาเหล้าอีกด้วย เราสามารถต้มรากรางจืดจิบเป็นชา หรือใช้ชารางจืดแบบผงสำเร็จรูปก็สะดวกเช่นกัน 10. แตงโม ทราบกันหรือไม่ว่า ผลไม้ที่มีน้ำมากอย่างแตงโม มีส่วนช่วยในการขับพิษทางปัสสาวะเช่นกัน เมื่อรับประทานเข้าไป แตงโมจะช่วยฟอกล้างสารพิษออกจากเลือด ดีท็อกเลือดได้ แถมยังช่วยควบคุมความดันโลหิต และเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายได้ง่ายๆอีกด้วยจ้า 11. กระเจี๊ยบเขียว นี่ก็อยากแนะนำเช่นกัน เพราะกระเจี๊ยบเขียว เป็นผักที่ขึ้นชื่อในเรื่องเส้นใยที่มีคุณสมบัติละลายน้ำ จึงช่วยดูดซับสารพิษและขับถ่ายออกมา ทำให้ไม่มีสิ่งสกปรกตกค้างในเลือด ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้เป็นปกติ นอกจากนี้ กระเจี๊ยบเขียว ยังมีสารพัดประโยชน์ ไหนจะช่วยป้องกันอาการซึมเศร้า ช่วยรักษาโรคกระเพาะ เอาเป็นว่า สารพัดประโยชน์ ถ้าอยากรู้เต็มๆ สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ในบทความเกี่ยวกับกระเจี๊ยบจ้า ทั้งหมดเป็นสมุนไพรไทยใช้ดีท็อกเลือด แค่บางส่วนเท่านั้น แต่ยังมีสมุนไพรนานาชนิดที่มีคุณสมบัติในการขับพิษ ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมเข้าไปอ่านบทความอื่นๆได้เลยจ้า รับรองว่าคุณได้สาระเต็มๆกลับไปแน่นอน ที่มา หนังสือขับสารพิษในร่างกาย ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพร สมุนไพรขับสารพิษ และสุขภาพดี .com อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ